รีวิวเครื่องเล่นเทปนะครับ แบบพกพาตัวเล็กนะครับ เทปวิทยุนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้สองระบบก็คือวิทยุและก็เทปเป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFM-E5 นะครับ หูหิ้วพับได้ แจ้งตำหนิตัวนี้ก็คือมีรอยบ้างตามกาลเวลา และก็ไม่มีฝาปิดรังถ่านนะครับ ซึ่งก็ไม่มีหลุดนะ ใส่เข้าไปไม่มีหลุดนะครับ เขย่าก็ไม่มีหลุดนะครับรังถ่านแค่ไม่มีฝาปิดรังถ่านอันนี้ขอคนรับได้นะครับ สินค้ามือสอง ตัวนี้ไม่มีฝาปิดรังถ่านมันจริงมันหายนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องรังถ่านนะเพราะว่าใส่เข้าไปก็ไม่มีหลุดนะครับ ก็มีคราบกาวบางตรงนี้ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ ดี ซี หกโวลต์บวกในนะครับสำหรับคนที่มีหม้อแปลงนะครับหกโวลต์นะครับหูฟังเสียงปกตินะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเทประบบวิทยุนะฮะเลื่อนมาด้านขวานะครับ ทางขวาจะเป็นวิทยุสถานะไฟติดปกตินะครับ เลื่อนมาขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ
กลูโคสไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้
มีไฟหน้าปัดตรงนี้นะครับเปิดปุ๊บเปิดติดเลยนะครับ
มีการ แคล้วคลาดปลอดภัย
อันนี้ เอ เอ็ม เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ
วันเดือนเก้าเชิญสัมผัส
วอลลุ่มอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะมันมีลำโพงในตัวนะครับ
เมนูสุดหรูและห้าเครื่องดื่มสุดพิเศษ
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ในบรรยากาศสุดพิเศษราวกับภาพยนตร์
กด record นะครับ สีแดงๆนะครับ
ฐานบทเพลงสุดฮิต Timeless
มีเสาวิทยุนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับ
โดยศิลปินสาวมากความสามารถ อุ้ยรวิวรรณจินดา คนพิเศษเช่นคุณเพียง สี่สิบ ที่เท่านั้น บัตรราคา
stop เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับ กอขวา อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
บทเพลงสุดฮิต Timeless
มีช่องไมค์ในตัวด้วยนะครับ ไมค์ตรงนี้สำหรับอัดเสียงเรานะครับ
โดยศิลปินสาวมากความสามารถ อุ้ยรวิวรรณจินดาสำหรับคนพิเศษเช่นคุณเพียง สี่สิบ ที่เท่านั้น บัตรราคา
อ่าต่อไปฟังระบบเทป เวลาจะเอาเทปใส่ให้ดันตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องให้ดันอยู่นะครับ ก็ใส่เทปเข้าไป กด play นะครับ วอลลุ่มอยู่ฝั่งนี้ขึ้นลง หูหิ้วพับได้นะครับเสียงดีนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงแจ๋วมากนะครับ ลำโพงในตัวนะครับ
少しカクテルをちょうだい。
ใช้ถ่านแค่สี่ก้อนนะครับ
酔ったらまた
ใช้ไฟบ้าน ดี ซี ได้ด้วยนะครับ
だってさよならはつらい。ダンスの後にしてね。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ